ผัดไทยหอยทอดสี่แควมาแล้วจ้า วันนี้นะคะเราก็พามาดูหอยทอดผัดไทยร้านสี่แควที่ตลาดป่าก่อเชียงรายนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ได้รับ Q restaurant ค่ะ ป้าย Q restaurant นะคะ มันคืออะไร มันคือบอกว่าที่เนี่ยใช้วัตถุดิบปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะ เราเป็นคนกินนะคะ มองหาป้ายตัว Q ค่ะ ร้านไหนที่มีตัว Q ก็คือว่า เขาจะมีวัตถุดิบปลอดภัยนะคะ อย่างน้อยก็ 70% ขึ้นไปของในร้านนะคะ วิธีการอ่านป้ายนะคะ ดูเมนูหรือดูสินค้าที่ปลอดสารเคมีตกค้างนะคะ เราก็ไปที่ป้ายเลยค่ะ แล้วเราก็ดูว่า เขารับรองอะไรบ้าง แล้วเราก็เลือกกินตามนั้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ ร้านนี้อาหารผัดไทย วัตถุดิบปลอดภัยได้แก่ ไข่ไก่มะนาวเนื้อหมูพริกป่นนะคะ วัตถุดิบที่ได้รับการรับรองก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยว เนื้อหมูนะคะ เรามาเซฮัลโหลกับคุณจิ๋มเจ้าของร้านผัดไทยหอยทอดสี่แควกันนะคะ
แต่ตอนนี้เป็น Q premium แล้วค่ะ ตอนนี้ร้านเป็น เขาเรียกว่าร้านอาหารปลอดภัยเลือกใช้วัตถุดิบ Q restaurant Q คือใช้วัตถุดิบ ปลอดภัยที่มีตราสัญลักษณ์ใบรับรองของเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สัญลักษณ์คือตัว Q อะค่ะ ที่ร้านตอนนี้ก็คือ พัฒนาจาก Q restaurant ตอนนี้เป็น Q premium ค่ะ
แล้ว Q premium มันคืออะไรคะ แค่ Q ธรรมดาก็งงแย่แล้วค่ะ
วัตถุดิบก็จะมีมากกว่าที่ระดับ Q ค่ะ ก็คือเหมือนว่าอาหารหนึ่งจานนะคะอย่างหอยทอดเนี่ยหนึ่งจานใช่ไหมคะเราก็จะมีวัตถุดิบ ที่ปลอดภัยก็คือมีถั่วงอก ผักชีต้นหอมที่รับรอง
ไทยก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกค่ะ แล้วก็ถั่วงอกนี้เราจะรับรองด้วยตัวเอง เพราะว่าเราเพาะปลูกเอง ก็เมนูผัดไทยก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
ปลูกเองกี่วันมันถึงจะโตคะ ประมาณถ้าช่วงหนาวๆช่วงนี้ก็ไปใช้เวลาอยู่ประมาณ3 คืนนะคะ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ หอยทอดผัดไทยสี่แควที่ตลาดปากก่อเชียงรายนี่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ